เอาอย่างคุณผู้ชมหนึ่งสองสามโบะว้าว โอ้ my god เอาละครับน้องๆอยู่กับพี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งวันนี้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะไปทำการ custom นะฮะหัวใจภายในเกม Minecraft กันนั่นเองซึ่งผมคิดว่าหลายคนน่ะน่าจะไม่เคย custom ถูกต้องไหมครับแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะทำการ custom กันนั่นเองอ่ามันจะเป็นยังไงถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับอย่างแรกเลยทุกคนคือเราจะต้องมี Data Pack ตัวนี้ก่อนนะฮะและอย่างที่สองเลยที่ผมต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะฮะนั่นก็คือ Texture Pack สำหรับ Data Pack ตัวนี้นะฮะมันไม่ขึ้นนั่นเองนะฮะถ้างั้นนะครับทุกคนเราก็จินตนาการว่าหลอดเลือดของเรานะฮะถูก custom ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วละกัน <laughs> โอเคทุกคนอย่างแรกเลยทุกคนเราต้องมีในเรื่องอุปกรณ์ก่อนเลยนั่นเองนะฮะแต่ก่อนเราไปในการสำหรับที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดกระดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะรู้สึกว่าด้านหน้าเราที่ทำการเปิดคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกคนมันน่าจะมีหมู่บ้านอ้ายมีหมู่บ้านจริงๆด้วยทุกคนด้านหลังนี้มีหลุมให้เราหรือเปล่าฮะคุณผู้ชมผมไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะฮะและด้านหน้ามีแอ่งน้ำไหมฮะทุกคนโอ้มีอยู่ทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าเรากระโดดลงไปเราข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะ simple คุณผู้ชมโอเคถ้างั้นนะฮะทำการ craft ของก่อนเลยละกันนะฮะผมรู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องทำการสร้างโต๊ะ craft ไปไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่ายังไงนะโต๊ะ craft เดี๋ยวเราไปหาภายในหมู่บ้านก็เป็นไปได้นะฮะอุ้ยหรือว่าเราจะลงไปแบบนี้ดีวะคุณผู้ชม <laughs> ลงไปแบบนี้ก็เป็นไปได้นะฮะสิ่งแรกเลยทุกคนที่เราจะต้องมีนะฮะนั่นก็คือทรายกันนั่นเองนะฮะเพราะว่าวัตถุดิบอุปกรณ์นะฮะที่เราจะทำ custom หัวใจนะครับเราจะต้องมีกระจกด้วยนั่นเองนะฮะถึงไหมวะคุณผู้ชมน่าจะถึงละมั้งดูจากทรงแล้วนะฮะนี่คือแบบว่าพี่วิกเป็น step parkour เก่าเลยนะทุกคนหนึ่งสองสามไปแล้วคุณผู้ชมโอ้ โอ้ my god มันไม่ถึงง่ายไหนวะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห ผมอุตส่าห์เล็งนะฮะไอ้ตรงนี้ถึงแน่ๆคุณผู้ชมฮู้ ก็ไม่ถึงอีกแล้วคุณผู้ชมโอ้โห ให้ตายเลยคุณผู้ชมโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะ manual เดินไปแล้วกันนะครับทุกคนซึ่งระหว่างทางนะครับทุกคนที่เราได้ทำการเดินมานะครับเราก็ได้ทรายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะและทรายที่ผมได้มานะฮะมีทั้งหมดหกก้อนด้วยกันนะฮะผมคิดว่านะทุกคนมันน่าจะเพียงพอนะฮะสำหรับคอนเทนต์ของเราภายในวันนี้อย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวนี้โอ้โหยังกระโดดได้โอ้โหกระโดดได้ว่ะคุณผู้ชม <laughs> ให้ตายเถอะคุณผู้ชมไม่ได้กระโดดกันมานานแล้วนะแต่ว่าผมก็ยังมี skill เก่าอยู่นะครับน้องๆ oh my god ทำไมมันมืดขนาดนั้นวะหนักทุกคนโอเคในที่สุดครับทุกคนผมก็สามารถที่จะขึ้นมาถึงภูเขาอีกลูกหนึ่งได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งภูเขาลูกนี้นะครับทุกคนก็จะมีหมู่บ้านอยู่ด้วยกันนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปทำการเริ่มปฏิบัติการการสร้าง custom ตัวแรกกันเลยดีกว่านะฮะตัวแรกเรานี่ผมคิดว่าเราน่าจะหาแถวๆนี้ได้อ่า อย่างแรกเลยทุกคนเราจะต้องมีโต๊ะ craft ก่อนนั่นเองพอเรามีโต๊ะ craft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเราก็จะต้องมีในเรื่องของอุปกรณ์ก่อนด้วยนั่นเองนะฮะว่าถ้าเกิดเราไม่มีอุปกรณ์เนี่ยคอนเทนต์ของเราภายในวันนี้นะฮะก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะเอามาสักประมาณสามก้อนแล้วกันคุณผู้ชมโอเคหลังจากนั้นนะครับทุกคนเราก็เริ่มไปดูการการเก็บในส่วนของ coal กันเลยดีกว่านะฮะหลายๆคนเลยคิดว่า coal เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไร้ค่าถูกต้องไหมครับแต่จริงๆแล้วนะครับสำหรับคอนเทนต์ของเราภายในวันนี้นะฮะ coal นี่ถือว่าเป็น the first ของเราเลยก็เป็นไปได้นะฮะที่เราเนี่ยจะต้องตามล่าหามันนะฮะเมื่อกี้เหมือนกับว่าแถวนี้น่าจะมี coal อยู่ใช่ไหมครับน้องๆเพราะพี่ต้องการ coal เพิ่มอ่า ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมอีกก้อนหนึ่งของเรานะฮะเราต้องมี coal ทั้งหมดประมาณสี่ก้อนนะครับน้องๆก่อนที่จะทำการ custom ในส่วนของเลือดได้นั่นเองพอทุกคนได้ในส่วน coal เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับทุกคนเราก็ต้องมีเตาเผานะฮะซึ่งเตาเผาผมก็ไม่มีอีกคุณผู้ชมโอ้โหถือว่าเป็นบุคคล player นะฮะที่น่าจะ so sad แห่งปีเลยก็เป็นไปได้นะฮะทุกคนโอเคถ้างั้นนะฮะเราก็มาทำการเก็บมันซะก่อนละกันนะฮะเจ็ดแล้วคุณผู้ชมแปด เก้าโอเค หลังจากนั้นนะครับทุกคนเราก็ทำการ craft ไปเลยคุณผู้ชมอ่าพอ craft เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเอาเป็น the first the first ก่อนละละกันนะคุณผู้ชมเอามาหนึ่งก้อนก่อนละกันนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยต้องการกระจกมากๆเลยนั่นเองนะฮะอย่างที่ผมทำการพูดไปนะฮะว่ากระจกเนี่ยถือว่าเป็นวัตถุดิบของเราเลยก็เป็นไปได้นะฮะดูดิคุณผู้ชมอ่า หลังจากนั้นครับทุกคนให้เราเนี่ยทำการเอากระจกวางไว้ตรงกลางนะฮะแล้วก็เอา coal เนี่ยวางล้อมรอบในรูปแบบนี้อ่า มันก็จะเป็นแผ่นซีดีขึ้นมานะฮะแต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมมันจะมี texture ของเขานะฮะแต่ว่า texture เนี่ยมันไม่ขึ้นอู้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะหลอดเลือดหลอดที่สองเรานะฮะซึ่งตัวนี้นะครับทุกคนมันจะทำการ auto เผาให้เราอัตโนมัติเลยนั่นเองนะฮะ auto เผาคืออะไรนะฮะเรียกง่ายว่าเหมือนเวลาเราไปเก็บในส่วนพวกเหล็กอะไรประมาณนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยเหล็กเราจะได้มาเป็นก้อนใช่ไหมคุณผู้ชมแต่เกิดเรามีหลอดเลือดนี้ปุ๊บทำให้เรานะฮะสามารถเก็บในส่วนของเหล็กมานะฮะพร้อมกับมันโดนเผาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเอออันนี้ถือว่าแจมอยู่คุณผู้ชมโอเคอันนี้โคผมถือว่าไปแบบเบื้องต้นก่อนละกันนะฮะว่าไงเราก็ต้องใช้กระจกอยู่ดีนะครับด้านนี้มีไหมเอ่ยเราจะต้องหาเหล็กนะครับน้องๆโอ้โห ไอ้ต้นไม้ต้นนี้นี่ถือว่ามีเยอะมากๆนะฮะตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอีนี่ไงคุณผู้ชมเราเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันคุณผู้ชมว่าคอนเทนต์ของเราภายในวันนี้นะฮะจะเกิดหรือเปล่านะครับหนึ่งสองสามบอไปหนึ่งทีว้าว สุดยอดโอ้โห เท่ากับว่าเราไม่มีความจำเป็นนะครับทุกคนที่จะต้องทำการใช้เตาเผาเลยนั่นเองยอดอะคุณผู้ชม <laughs> ทำไมถ้าเกิดสมมติว่าผมต้องการวางทรายได้ไหมคุณผู้ชมคือแบบว่าวางทรายไปปุ๊บอะไรประมาณนี้นะฮะหลังจากนั้นทรายก็โดนเผาอัตโนมัตินะฮะมีความเป็นไปได้ไหมวะคุณผู้ชม <laughs> ถ้าเกิดเป็นความไปได้นี่ผมคิดว่าผมชอบมากๆเลยนะฮะอ่าถ้าอย่างนั้นนะฮะทุกคนอันนี้เราก็สามารถทำการสร้างในส่วนอุปกรณ์ชิ้นต่อไปได้เลยนั่นเองตัวถัดมานะครับทุกคนเราจะต้องหา emerald นะฮะภายในหมู่บ้านแห่งนี้กันนั่นเองซึ่งผมก็ไม่รู้กันว่ามันจะมี emerald หรือเปล่านะฮะแต่ที่แน่มีขนมปังให้เราด้วยนะฮะขนมปังก็ต้องใช้นะครับน้องๆโอ้โห ถือว่าใช้รอบด้านมากๆเลยนะฮะโอ้นี่ไงคุณผู้ชมเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดใคร spawn ออกมานะฮะแล้วเจอหมู่บ้านในรูปแบบนี้นะฮะผมตอบได้คำเดียวเลยผมว่าเป็นอะไรที่โคตร lucky เลยนั่นเองนะฮะตัวถัดมาของเรานะฮะคุณผู้ชมนั่นคือ emerald กันนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการใช้งานเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะฮะเราจะต้องมีกระจกก่อนนั่นเองนะฮะอันนี้ผมทำการ drop ไว้สองเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะว่าดูตรงนี้เนี่ยเราต้องใช้กันอีกยาวๆเลยนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับจะใช้ในส่วนเจ้าตัว emerald นะฮะแล้วก็มีขนมปังด้วยนะครับซึ่งขนมปังเนี่ยคุณผู้ชมเราก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะอะไรมันจะ lucky อย่างนี้ครับน้องๆเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราเหลือแค่กระจกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับตัวที่สองนะครับก็จะเป็นในเรื่องเจ้าตัว emerald นะฮะแล้วก็ทำการวางไปเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมแล้วก็กระจกไปนะฮะปิ้ง <laughs> ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตัวที่สองนี้นะครับคุณผู้ชมมันจะเกี่ยวในเรื่องของเจ้าตัว villager กันนั่นเองนะฮะเพียงแค่เราเนี่ยเกิด damage มากยิ่งขึ้นนะฮะพอเกิด damage ปุ๊บนะฮะคุณผู้ชมจะทำให้เรานะฮะ drop ได้ในส่วนเจ้าตัวชาวบ้านนะฮะที่ค่อนข้างจะ limited edition เลยก็เป็นไปได้นะฮะแต่ที่แน่ๆเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะนำการสร้างคอกไว้ก่อนแล้วกันนะฮะว่าถ้าเกิดเราไม่มีคอกเนี่ยผมคิดว่าชาวบ้านมันต้องวิ่งหนีเราแน่ๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างคอกยังไงวะคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้รั้วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเพียงแค่เราเนี่ยทำการสร้างนะฮะอ้อมไว้ในรูปแบบนี้นะฮะเพื่อทำการกันชาวบ้านวิ่งหนีออกมานั่นเองนะคือแบบว่าชาวบ้านเนี่ยสามารถวิ่งหนีออกมาได้เลยนะเว้ยทุกคนเพียงแค่เราเนี่ยจะต้องทำการป้องกันไว้ก่อนนะฮะไม่งั้นเนี่ยคุณผู้ชมผมบอกได้คำเดียวว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะทิ้งเพชรพลอยนะฮะที่มีค่าไปเลยก็เป็นไปได้นะฮะนี่โอเคสูงประมาณนี้ผมคิดว่าน่าจะ work อยู่เหมือนกันนะฮะทุกคนหลังจากนั้นนะครับทุกคนเพียงแค่เราเนี่ยเกิด damage มากยิ่งขึ้นนะฮะ ถ้างั้นนะฮะผมสูงขึ้นมาบนนี้นะฮะแล้วก็กระโดดลงมาโป้งไปหนึ่งที <laughs> สวัสดีชาวบ้านนะฮะซึ่งชาวบ้านตัวนี้โอ้โห ก็จะได้ของโคตร โอ พี เลยนั่นเองนะฮะว่าแต่ว่าผมจะไปหาพวกนี้มาจากไหนวะคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยมันมันต้องมีตัวตัวที่มันดีมากกว่านี้ดิคุณผู้ชมอืมนี่แน่ไหนดูดิโอ้ ตัวนี้ก็เหมือนจะดีคุณผู้ชมแต่ว่าตัวนี้เราก็หาของมาไม่ได้นะฮะมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะเว้ยคุณผู้ชมที่แบบว่ามันจะให้เราเนี่ยทำการ drop ในเรื่องของดินด้วยนั่นเองนะฮะถ้าเกิดเราได้ดินมานะฮะก็จะได้ drop ของโคตร โอ พี ด้วยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวบ้องไปหนึ่งทีไหนดูดิคุณผู้ชม <laughs> โอ้ my god ได้ตายเถอะคุณผู้ชมทำไมของแต่ละอย่างมันดู hardcore อย่างนี้แต่ว่าอันนี้นะครับทุกคนเราก็ทำการชั่งมันไปก่อนละกันนะฮะตัวถัดมาคุณผู้ชมก็จะเป็นในเรื่องของขนมกันนั่นเองนะฮะกระจกได้แล้วนะฮะอันนี้ผมทำการยัดไว้ให้หมดเลยละกันตัวถัดมาจะเป็นในเรื่องของขนมปังนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นนะฮะเราก็ทำการวางขนมปังไปนะครับแล้วก็ทำการเอาในส่วนของกระจกใส่ไปเหมือนเดิมเลยนั่นเองอ๋อ มันจะ drop ในเรื่องของอาหารนะครับทุกคนเพียงแค่เราเนี่ยเกิด damage ปุ๊บนะฮะก็จะมีอาหารออกมาเลยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราลองดูบ้องไปหนึ่งที <laughs> เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไงได้อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าชาวบ้านก็ออกมาด้วยอู้ นี่ไงคุณผู้ชมที่เราต้องการนะฮะ my friend my friend นายอย่าเพิ่งไปไหนนะเพื่อน นายอย่าเพิ่งไปไหนนะเพื่อนเดี๋ยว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  no no เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมต้องทำการ protect มันไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยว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 ปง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  อ่าอย่านี่แน่ทำโอเคคุณผู้ชมผมทำการ protect มันไปเป็นที่เรียบร้อย no no Oh my god หยุด stop โมเดี๋ยวนะคุณผู้ชมโอ้ my god โอ้โหแล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะคุณผู้ชมเราจะหาตัวนี้เนี่ยยากมากๆเลยนะฮะมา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 เออเข้าไปเข้าไปเข้าไปเออมันต้องอย่างนั้นคุณผู้ชมอ่า protect มันไปในรูปแบบนี้ซะเลยนะฮะส่วนตัวนี้นะคุณผู้ชมเพียงแค่เราเนี่ยเกิด damage นะฮะเพียงแค่เกิด damage เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเราก็จะได้อาหารออกมามากมายก่ายกองเลยนั่นเองนะฮะเป็นไงคุณผู้ชมโอ้โห ถือว่าเป็นที่สุดยอดมากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมผมขอเวลาแป๊บเดียวนะฮะเพื่อทำการฟาร์มดินนะฮะแล้วก็ไปทำการแลกของก่อนละกัน และตอนนี้นะครับทุกคนผมได้ทำการฟาร์มดินเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยที่เราเนี่ยได้ดินมาตั้งสองกองเลยนั่นเองนะฮะไปฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปทำการแลกของกับชาวบ้านกันดีกว่านะฮะโดยที่ผมเนี่ยทำการขังมันไว้ในบ้านนะฮะฮัลโหลอยู่ไหนวะคุณผู้ชม <laughs> อยู่สลึกเจียววะคุณเดี๋ยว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 ผมคิดว่าน่าจะอยู่มุมนี้เอ้ยนี่ไงทุบได้อยู่นะฮะ <laughs> มันหนีไปด้านนู้นน่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ไอ้มันหนีมัน โคตรซนคุณผู้ชมโอ้นี่ไงคุณผู้ชมนี่เราก็ทำการแลกไปเลยนะฮะโอ้ แลกได้แค่แปดก้อนเท่านั้นนะฮะแหมและผมอุตส่าห์เอามาตั้งเยอะนะฮะแต่ว่าช่างมันนะคุณผู้ชมถือว่าไม่เป็นไรเลยนั่นเองตัวถัดมานะฮะจะเป็นในเรื่องเจ้าตัว redstone กันนั่นเองนะฮะซึ่ง redstone เนี่ยผมคิดว่าภายในหมู่บ้านเนี่ยมันน่าจะมีแน่ๆน้องๆแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ดูหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะฮะหลังนี้ดูไปแล้วดูไปแล้วนะครับอันนี้เป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมครับน้องๆซึ่งบ้านผู้ใหญ่บ้านเนี่ยน่าจะมีของ airdrop อยู่แน่ๆนะฮะเราลองขึ้นมาดูด้านบนกันดีกว่านะครับสวัสดีครับโอ้นี่ไงคุณผู้ชมโอ้โหได้ขนมมาด้วยนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเจ้าตัว redstone กันนั่นเองนะครับ redstone เนี่ยมันจะเกี่ยวเรื่องของ mining นะฮะซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับเรานะฮะไหนกระจกคุณผู้ชมโอเค ได้กระจกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็วางไปเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมตรงกลางก็วางเป็นกระจกไปแป้วโอ้โห สุดยอดไปเลยทุกคนหลังจากนี้นะฮะทุกคนเราสามารถทำการขุดนะฮะในส่วนของหินนะฮะโดยที่มันเนี่ยจะขยายเป็นสามคูณสามได้แล้วนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าโคตรสุดโคยเลยนะฮะโดยที่เราเนี่ยจะทำการทดสอบใต้หลุมนี้แล้วกันนะครับทุกคนเอาอย่างคุณผู้ชมหนึ่งสองสามโบะว้าว โอ้ my god โอ้โห เจอเหล็กพอดีเลยคุณผู้ชมโอ้เก็บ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 แล้วก็โป้งไปหนึ่งที แล้วก็เกิด damage ด้วยนะฮะแล้วก็เจอชาวบ้านด้วยนะฮะ สุดยอดเอ้ยเดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมผมดูตัวนี้ก่อนดีกว่านะฮะดีไม่ดีเนี่ยตัวนี้สามารถทำการใช้ดินแลกได้นะคุณผู้ชมโอ้ตัวนี้ไม่ดีเลยคุณผู้ชม <laughs> ผมนึกว่าสามารถใช้ดินแลกได้นะฮะซึ่งตัวนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการ custom ที่ดีอีกชิ้นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าตัวถัดไปนะฮะมันจะเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าตัว diamond นะฮะซึ่งแน่นอนฮะทุกคนว่าเราเนี่ยได้ทำการแลกดินนะฮะเป็น diamond นะฮะจากชาวบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็เพียงแค่เราเนี่ยทำการวางในส่วนของเจ้าตัว diamond ไปนะฮะแล้วตรงกลางก็เป็นกระจกไปเหมือนเดิมนะฮะนี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งรอบนี้นะฮะเราก็จะได้ตัว diamond golem มาด้วยนั่นเองเขาบอกว่าอะไรเนี่ยคุณผู้ชมอ่าถ้าเกิดเกิด damage ใช่ไหมโอเคถ้างั้นเราลองเกิด damage สิโอ้ สวัสดี golem น้อยไหนดูดิคุณผู้ชม golem นี่เหมือนกับว่าเราจะต้องโจมตีมันใช่ไหมคุณผู้ชมถ้าเกิดเราโจมตีผมคิดว่าเราจะเกิด damage ก็เป็นไปได้นะฮะโอเคโอเคถ้างั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมทำการสร้างในส่วนอุปกรณ์กันสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอุปกรณ์การโจมตีเราไม่มีเลยนั่นเองโอเคคุณผู้ชมทำการวางไปนะฮะเดี๋ยวก่อนนะขวานเราไม่ได้เอามาเลยใช่ไหมคุณผู้ชมโอ้โห so sad จัดคุณผู้ชมสวัสดีดิ เดี๋ยวนะโป้งไปหนึ่งทีโอ้ยไม่ได้ไม่ได้โป้งไปหนึ่งทีอ้า โอ้ โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมครับว่าผมลืมอะไรผมลืม spawn point เว้ยคุณผู้ชมคือถ้าเกิดเราทำการ spawn point ไว้อะผมคิดว่าเป็นอะไรที่ดีมากกว่านี้นะฮะโอเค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 โป้งไปหนึ่งที ไปหวันเลยคุณผู้ชมโอ้โหเกิด damage เกิด damage เกิด damage อ่านี่สินะคุณผู้ชมสิ่งที่ดีนะฮะเราให้มันเกิด damage แบบนี้ไปเรื่อยๆฮะคุณผู้ชมแล้วมันก็จะตายนะฮะแล้วหลังจากนั้นนะฮะทุกคนเราก็จะได้ diamond ฟรีมานั่นเองโอ้โห โคตรฉลาดนะฮะใครมันจะฉลาดเท่าผมผมบอกให้นะฮะ ว้าวโอ้โห ได้ diamond มาพี่บอกอุ้ยได้มาตั้งแปดก้อนเลยแน่คุณผู้ชมเพียงแค่นี้นะฮะอุปกรณ์เราผมคิดว่าน่าจะพัฒนาแล้วนะฮะนี่ตัวเก่าใช่ไหมคุณผู้ชม <laughs> ตัวเก่าช่างมันไปฮะคุณผู้ชมเราไม่ต้องการมันแล้วนะฮะนี่เรียบร้อยคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมอุปกรณ์เรานะฮะก็ถือว่ามีการพัฒนาแล้วนั่นเองส่วนตัวสุดท้ายนะฮะคุณผู้ชมมันจะเป็นในเรื่องของเจ้าตัวซอมบี้นะฮะซึ่งจริงแล้วนะซอมบี้เนี่ยผมอยากเล่นนะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้น่ะเราอัดวิดีโอมาอย่างยาวนานแล้วนั่นเองนะฮะและผมคิดว่าหลายคนเนี่ยน่าจะเบื่อกับมันมากๆเลยเพราะฉะนั้นนะครับเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะครับน้องๆพี่ก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย